สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพื่อนๆขอมานะคะ เป็นกางเกงทรงบาร์บี้ค่ะ ก็จะเป็นต่อขอบนะคะ ขาเขาจะบานนิดๆนะคะ ปลายขาเนี่ยเขาจะแบบโค้งๆ โค้งขึ้นนะคะ ก็ซิปหน้ามีกระเป๋านะคะ ด้านหลังก็จะทำเป็นยางยืดค่ะ ใส่ยางนะคะ ใส่ยางหลัง ก็ตรงข้างเนี่ยจะโค้งมากโค้งน้อยก็แล้วแต่นะคะ ก็มาทำกันเลยค่ะ ก็จากริมกระดาษ วัดเข้ามาห้านิ้วเลยค่ะ ตีเป็นเส้นกลางเป้านะคะ ก็จากริมบนนะคะ ตีเป็นเส้นเอวค่ะ ก็จะหาเป้านะคะ เป้า ยี่สิบหกนิ้วใต้ขอบนะคะ ยี่สิบหกนิ้วก็จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ สิบสามนิ้ว ลบไปสองนิ้วครึ่งนะคะ ก็ได้สิบนิ้วครึ่ง จากเส้นเอววัดลงมาเลยค่ะ สิบนิ้วครึ่ง เป็นเส้นเป้านะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ เส้นเป้า ก็ได้เส้นเป้าแล้วเราวัดขึ้น สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง เป็นเส้นสะโพกค่ะ ก็เราจะหาสะโพกนะคะ สะโพกสามสิบแปด หารสี่ ก็เก้านิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะ วัดเข้ามาเลยค่ะ เก้านิ้วครึ่ง ชิ้นหน้าเรายังไม่บวกนะคะ เราจะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลังค่ะ ก็เรามาดูเป้ายื่นนะคะ นิ้วครึ่งค่ะ ก็ตีลงมาเลยนะคะ ก็จากมุมก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้ว เราจะโค้งเป้านะคะ โค้งเป้าหน้า ก็ดูในส่วนของเส้นเอวนะคะ วัดเข้า ครึ่งนิ้วค่ะ ก็ตีมาหาสะโพกเลยค่ะ ก็วัดลงไว้อีกครึ่งนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโค้งเอวด้านหน้าค่ะ เรามาหาเอวนะคะ เอวยี่สิบแปดนิ้วหารสี่ ก็เจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดนิ้ว บวกเกตอีกหนึ่งนิ้วก็เป็นแปดนิ้วค่ะ เราก็โค้งเลยนะคะ จากเส้นเอวเส้นสะโพกแล้วก็ตีบานออกไปเลยค่ะ ทรงบาร์บี้ขาเขาจะออกบานนิดๆนะคะ ก็ตีไปเลยค่ะ ก็ได้ในจุดนี้แล้วเรามาแบ่งนะคะสะโพกกับเป้ายื่น แบ่งครึ่งเลยค่ะ เราจะหาเส้นกลางหน้าขานะคะ ก็ ตีตรงๆมาเลยค่ะเป็นเส้นกลางหน้าขา สำหรับวางแบบเกณฑ์ผ้านะคะไม่ให้ผ้าบิด ก็ได้แล้วเราก็วัดความยาวค่ะ ส่วนมากบาร์บี้เนี่ยจะไม่ค่อยยาวนะคะ สิบสี่นิ้วใต้ขอบค่ะ วัดลงมาเลยค่ะ ก็ตีเป็น ปลายขาเลยนะคะ แต่นี้ในส่วนของ ชิ้นหน้าขาใน เราวัดเข้าครึ่งนิ้วค่ะ ก็โค้งมาเลยค่ะ เส้นนี้เราไม่ใช้นะคะ ส่วนตรงเนี้ย ที่ว่าเว้าขึ้น ก็ แล้วแต่จะแล้วแต่แบบนะคะจะโค้งมากโค้งน้อยก็จะมีหนึ่งนิ้ว สองนิ้ว ถ้าหนึ่งนิ้วเนี่ย ก็โค้งมาเลยนะคะจากตรงจุดนี้ หนึ่งนิ้ว ถ้าเท่านี้เราก็สามารถเผื่อผ้าแล้วก็ยังพับขึ้นไปได้นะคะ แต่ถ้าเราจะใช้เส้นสองนิ้วเนี่ยเขาจะโค้งเยอะ นะคะ สองนิ้ว อันนี้ขึ้นอยู่กับแบบของเพื่อนๆนะคะว่าต้องการแบบเว้าถ้าเว้าสูงสองนิ้วเนี่ย จากจุดนี้นะคะสองนิ้วอันนี้เราจะต้องแบบตัด ตัดแบบเผื่อผ้าแบบมีผ้าหลบมาดามนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ เวลารีดไปเนี่ยเขาจะแบบ เขาจะเหลือเหลือย่นย่นนะคะเราต้องเป็นแบบเหมือนตัดตัดเป็นสาบอะค่ะ แต่ถ้านิ้วเดียวเนี่ยเราก็สามารถพับได้นะคะเพราะว่าเขายังเป็นแนวแบบ อันนี้ชิ้นหน้านะคะ เราก็ดูในส่วนของเกล็ดค่ะ เกล็ดก็ ยาวลงมาสี่นิ้วครึ่ง เกล็ดหนึ่งนิ้วก็แบ่งข้างละ ครึ่งนิ้วค่ะ ก็ได้แล้วตีมาเลยค่ะ กระเป๋านะคะก็ นิ้วครึ่ง จากจุดนี้ก็หกนิ้วนะคะ ใช้ไม้โค้งวางนิดๆค่ะให้เขามีโค้งหน่อยๆนะคะ ได้แล้วเราก็จะพับเกล็ดนะคะเพื่อจะแต่งเส้นเอวชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าอันนี้คือเส้นเอวชิ้นหน้านะคะ ก็ ต่อขอบขึ้นไปนะคะขอบส่วนมากก็จะเป็นขอบตรงนะคะ ด้านหลังเป็นยางก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ยางเท่าไหร่นะคะ หนึ่งนิ้วหรือนิ้วครึ่ง อันนี้ด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะเรามาดูชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังจากเป้า เป้ายื่นตรงนี้นะคะเราวัดออกมาเลยค่ะ สองนิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะสองนิ้วครึ่ง แล้วก็ตีตรงๆลงมาเลยค่ะ เราลงมาหนึ่งกระเบียดค่ะก็สองขีดอะค่ะ ตีมาที่มุมนี้นะคะ ตอนนี้เราดูในส่วนของเอวนะคะจากจุดเส้นกลางเป้าเนี่ย เราวัดเข้า นิ้วครึ่งค่ะ ก็ตีมาหามุมนี้เลยค่ะ ก็จากจุดเส้นเอวนะคะวัดขึ้น หนึ่งนิ้วค่ะ เอวยี่สิบแปดหารสี่ก็เจ็ดนิ้วนะคะ เราบวกหลวมออกไปสักเผื่อดึงยางนะคะสองนิ้ว ก็เป็นเก้านิ้วค่ะ ก็ด้านหลังไม่ต้องมีเกล็ดนะคะเราจะดึงยาง เราก็มาดูในส่วนของสะโพกนะคะ เส้นสีแดงนี่จะเป็นชิ้นหลังนะคะ สะโพกสามสิบแปดหารสี่ก็ เก้านิ้วครึ่งนะคะ เก้านิ้วครึ่ง เราจะบวกหลวมไปที่หนึ่งนิ้วนะคะ ก็เท่ากับกางเกงตัวนี้จะบวกหลวมอยู่ที่สองนิ้วนะคะ ก็ได้แล้วเราก็ตีแบบตรงๆออกไปเลยค่ะ ตอนนี้ ขาที่ยกขึ้นนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะเอาแบบหนึ่งนิ้วหรือว่าสองนิ้วก็ได้เลยนะคะ ก็โค้งมาเลยค่ะเป้าหน้า เราวัดนิดนึงนะคะเพราะว่าด้านหลังเราลงแต่ด้านหน้าอยู่จุดนี้นะคะ วัดเป้า วัดตรงเส้นขาในเนี่ยค่ะ ได้ สามนิ้วกับอีกสามขีดนะคะเราก็วัดมาเลยค่ะ สามนิ้วสามขีด ขาใน ชิ้นหน้าเข้าครึ่งนิ้วชิ้นหลังก็ต้องเข้านะคะเหมือนกัน เวลาเราวางแบบเกณฑ์ผ้าเนี่ยเขาก็จะได้เป็นแบบเกณฑ์เดียวกันนะคะ ก็ได้แล้วเราก็โค้งมาเลยค่ะ อันนี้เราต้องยกขึ้นหนึ่งนิ้วนะคะเหมือนกับข้างหน้าแต่ถ้าจะยกสองนิ้วก็ยกสองนิ้วเหมือนกันนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะให้ดูว่าชอบแบบ เว้าสูงหรือว่า เว้าต่ำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ดึงยางค่ะ ก็โค้ง เป้าหลังนะคะก็จากเส้นสะโพกกับเส้นเป้าหน้าเนี่ยค่ะเราก็มนเลยค่ะ โค้งเลยนะคะ ตรงนี้ก็ปล่อยให้เขาตรงๆนะคะ ก็จากมุมขึ้นมาประมาณ ก็ขาดไปหนึ่งขีดนะคะหนึ่งนิ้ว ก็เราลองวัด วัดเป้าดูนะคะเป้ายี่สิบหกนิ้วใต้ขอบ ชิ้นหน้าได้สิบนิ้วสามกระเบียดนะคะ ชิ้นหลัง ก็ยี่สิบหก ถ้าเกินไปนิดนึงหรือพอดีอย่างนี้เกินไปนิดนึงเราก็ตัดแล้วก็ขีดใหม่ได้เลยนะคะอันนี้ ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะคะ ก็ขีดมาเลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ กางเกงทรงบาร์บี้ เพื่อนๆขอมานะคะ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ